นครศรีธรรมราชเป็นเมืองที่มีเสน่ห์อย่างมากเมืองหนึ่ง เนื่องจากมีธรรมชาติที่สวยงาม เช่น อุทยานแห่งชาติเขาหลวง ประกอบด้วยเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน ทอดยาวเหนือจรดใต้ มีที่ราบตามหุบเขา มียอดเขาสูงสุดชื่อ ยอดเขาหลวง ปกคลุมด้วยป่าดิบ ป่าเขาแน่นทึบ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นหลังคาสีเขียวแห่งภาคใต้ เป็นผืนป่าที่มีความชุ่มชื้น ทำให้พบมอส เฟิร์น และไลเคนนานาชนิด และเป็นแหล่งรวมของพันธุ์พืชบนที่สูง พืชหายาก และกล้วยไม้หลากหลายชนิด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้กรมทางหลวง สร้างทางสายบ้านท่าพุทธ เขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช ผ่านเข้าไปในอุทยานแห่งชาติเขาหลวง เพื่อสร้างทางนำการพัฒนาเข้าสู่พื้นที่แห่งนี้ อันเป็นการใช้การพัฒนานำการทหาร และเป็นเส้นทางเพื่อความมั่นคง
ถนนเส้นนี้มันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์สมัย ประมาณ 2520 ประมาณนั้นเลยครับ เป็นเส้นทางที่ ระหว่างทหารกับผกคที่อยู่ด้านภูเขาด้านนี้ครับ
กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพระยุคลบาท ก่อสร้างเป็นทางหลวงหมายเลข 4189 สายบ้านท่าพุทธเขาหลวง จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นทางลาดยางตลอดสาย
เส้นทางที่ใช้ขนสินค้าด้านการเกษตรของชาวบ้านพวก ยางพาราและก็พวกผลไม้อะไรพวกนี้ตามฤดูกาลนะครับ
เมื่อการสู้รบยุติลง ได้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก นิยมใช้เส้นทางนี้มาชมความงามทางธรรมชาติของอุทยานแห่งชาติเขาหลวง และชมความหลากหลายทางชีวภาพที่สวยงาม ศึกษาพันไม้ ชมนก รวมทั้งชมร่องรอยประวัติศาสตร์การต่อสู้ทางความคิดการปกครองที่มีมาอย่างยาวนาน